Pattern ก่อนอื่นนะครับ เราต้องเป็นเจ้าของกิจการก่อน แต่การเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยใช้เวลาแค่สองเดือน แล้วก็บอกได้เลยว่าไม่มีใครทำไม่ได้นะครับ ถ้าเขาถามว่าจริงเหรอทำยังไง ผมมีคำตอบนะฮะเดือนแรกตั้งหลักก่อนนะครับ เดือนที่สองตั้งแผง เรื่องตั้งหลักเนี่ยมี offer เพราะฉะนั้นทุกคนทำได้แน่นอน ส่วนเดือนที่สองเนี่ยใช้ผลลัพธ์นะครับ จากการที่เราโพสต์ในเดือนแรกนะครับ และเราจะได้คนเข้ามาตั้งแผงของเรา ถ้าตรงนั้นยังไม่พอ upline จะเข้ามาช่วย หรือเราชวนคนใกล้ตัวที่เรามีความหวังดีครับ แล้วให้เขาดูระบบนี้นะครับ โอกาส say yes เขาสูงมากๆ หลังจากที่เราเข้าใจแล้วเราก็มีกิจการแล้วนะครับ พอเรามีกิจการแล้วให้ดูรายได้ตามนี้เลยนะฮะ ผมจะย้อนให้ดูอีกนิดนึงนะครับว่าเดือนที่หนึ่งเนี่ย ตัวเราเองเราตั้งหลักก่อนนะครับ พอเราตั้งหลักได้แล้ว เดือนที่สองเนี่ย เราให้นำคนจากการที่เราชวนเขาด้วยการโพสต์เนี่ยนะครับ แล้วเขา say yes มาเนี่ยครับ ไม่ว่าจะรวมกับ upline หรือว่าคนใกล้ตัวเนี่ย ให้ได้ห้าคนมาตั้งแผง ตรงนี้ไม่มีใครทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ยิ่งเรามีเวิร์กช็อปนะครับ ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์เนี่ย เข้ามากำกับ แล้วก็มีผัง B นะครับ ซึ่งเป็นผังออนไลน์เข้ามากำกับ และดูแลแบบ real time ด้วย เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวเนี่ย จะได้รับการดูแลจากองค์กรอยู่แล้ว ดังนั้นการกระตุ้นการตรวจการบ้านทุกอย่างเนี่ยทำให้องค์กรของเราเนี่ยสามารถจะดูแลคนที่เข้ามาแล้วประสบความสำเร็จ ไม่มีเคว้งคว้างแน่นอน มาดูเดือนที่สามนะครับ เดือนที่สามเนี่ยเราเริ่มต้นนะในการสร้างรายได้ ดึงหนึ่งในห้านั้นขึ้นมาเลยนะครับ ของเดือนที่สองนะดึงหนึ่งในห้าขึ้นมา ให้เขาได้ตำแหน่ง G หรือว่า Gold Star เหมือนเรา แค่นี้ฮะเราได้ละ หนึ่งหมื่น บาท ง่ายใช่ไหมครับ ดึงขึ้นมาแล้วดึงไปไหนครับ ดึงเข้ามาในเวิร์กช็อป ไม่ว่าจะออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับ ผมมีหลักสูตรมหัศจรรย์ที่สามารถทำให้คนที่คุณส่งเข้ามาเนี่ยกลายเป็นหนึ่งสาขาของคุณนะครับ แล้วรายได้จากการส่งเข้ามาเนี่ยตามนี้เลยนะฮะ นี่เป็นเหมือนโรงงานผลิตสาขาให้ บริษัทจะจ่ายให้คุณหนึ่ง Gold Star ก็คือ สี่พันห้าร้อย นะครับ แล้วให้โบนัสเงินสดอีกนะครับ อีกพันกว่าบาท แล้วให้แต้มสะสมอีกเกือบ สี่พัน บาท ตรงนี้รวมแล้วก็ประมาณ หมื่นหนึ่ง นี่คือการส่งคนเข้ามาในเวิร์กช็อป เราแทบจะไม่ต้องออกแรงเลย ใช้ระบบตรงนี้ทำงานแทนเราอีกนะครับ เราเข้ามาสู่เดือนที่สี่กันดีกว่านะครับ เดือนที่สี่จะทำไง เดือนที่สี่ก็ง่ายๆครับ เพราะว่าเหมือนกับเดือนที่สามนะครับ เดือนที่ห้าล่ะ เดือนที่ห้าก็ง่ายๆนะฮะ ก็เหมือนกับเดือนที่สามกับที่สี่อีกเหมือนกัน แต่เดือนที่ห้าเกิดอะไรขึ้นครับ เรามีอยู่สาม Gold เราได้ตำแหน่ง Mercury แล้ว สิทธิประโยชน์เราสูงขึ้นแล้วเนี่ยฮะ มาดูซิว่าเดือนที่หกเอาไงดี เดือนที่หกเกิดอะไรขึ้นครับ เดือนที่หกเราตั้งแผงใหม่ดีกว่านะครับ สร้างคน say yes ห้าคน คราวนี้เราสร้างง่ายแล้วนี่ฮะ เพราะว่าเราโพสต์เก่งแล้วนะครับ เรามีระบบโพสต์ล่วงหน้าด้วย เรามี upline ที่เก่งด้วยนะครับ แล้วคนที่เรา say yes เข้ามาเนี่ยนะฮะเขาก็โพสต์ด้วย โอ้ทุกคนร่วมแรงแข่งขันกันทำงาน เพราะฉะนั้นเดือนที่เจ็ดนะครับ หรือว่าเดือนที่แปด เราทำงานง่ายก็เพียงแค่ส่งคนเข้าไปในเวิร์กช็อปเดือนละคนเหมือนกัน ตัวเลขเดือนละหมื่นทั้งนั้น พอมาเดือนที่แปดเราขึ้นอีกตำแหน่งหนึ่งแล้ว โอ้ช่างง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ แล้วสิทธิประโยชน์สูงขึ้นมากๆนะฮะ พอมาเดือนที่เก้า คนเรายังเหลือนี่ครับ ก็ดึงเข้ามาอีก ส่งเข้ามาอีกหนึ่งคน เดือนที่สิบก็เหมือนกัน คนเราก็ยังเหลือนะครับ ซึ่งเขาแสดงความสนใจว่าเขาจะขึ้นมาในตำแหน่ง Gold Star แล้วต้องการ Office Online เหมือนกับเรา เพราะฉะนั้น เก้า สิบ สิบเอ็ด เนี่ย เรายังใช้คนเดิมที่เราตั้งแผงไว้นะครับ เมื่อเดือนแปด ง่ายไหมครับ แล้วคนที่โพสต์มาเนี่ย เราแทบไม่ได้ใช้เลย ก็เอาไปทำให้ชั้นลูกของเรานะครับ เติบโตเหมือนกับที่ผมคิด ผมเองเนี่ยมีคนเยอะ เพราะนั้นไม่ต้องห่วง คุณพลจะได้คนจากที่ผมชวนเข้ามาโพสต์มาทั้งหมดด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะผมไม่ต้องการเอาเข้าของผมเลยนะฮะ ผมมีขุนพลผมพอแล้วนะครับ พอเดือนที่สองตั้งแผงใหม่อีกแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ แต่เดือนที่สองพอตั้งแผงเนี่ย การตั้งแผงหนึ่งครั้งเหมือนกับเราได้หนึ่งโกเหมือนกันนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าโกลอย ตรงนี้เนี่ยทำให้เราครบละสิบโก ได้ตำแหน่งวีนัสแล้วนะครับ ซึ่งกระบวนการนี้เนี่ยเราเหนื่อยน้อยที่สุดนะครับ ตรงนี้ได้เดือนละหมื่นทุกเดือนนะครับ นอนๆมาเลยนะฮะ ไม่ต้องคิดมากเลยเราได้อยู่แล้วตรงนี้เดือนละหมื่น เป็นแค่ค่าใช้จ่ายในการทำงานเท่านั้นเองนะครับ มาดูเดือนที่สิบห้า เดือนที่สิบหกเนี่ยนะครับ เราก็ยังเหมือนเดิมนะฮะ เดือนที่เจ็ดเราก็ยังเหมือนเดิม ตอนนี้เราส่งแค่เดือนละคน เห็นไหมครับว่าเราเองเราทำงานแค่คนคนเดียว แล้วไม่ได้ทำเองนะฮะ คนคนนี้ส่งเข้ามาในเวิร์กช็อปด้วย แล้วเวิร์กช็อปดูแล ทำไมงานช่างเบาอย่างนี้ แล้วเราก็เดือนที่สิบเจ็ดขึ้นอีกตำแหน่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเผยให้ดูว่านอกจากตำแหน่งแล้วจะมีอะไรเป็นพิเศษให้เราอีก เดือนที่สิบแปด ตั้งแผงใหม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าของเก่าเนี่ยเราใช้ไปหมดแล้ว เดือนที่สิบเก้า เดือนที่ยี่สิบนะครับ เกือบสองปีแล้วนะฮะที่เรามาลุยกันตรงนี้นะครับ ได้เดือนละหมื่นเดียวเองเหรอ ยังครับคำตอบยังไม่ใช่คำตอบสุดท้ายนะครับ เพราะว่าพอมาเดือนที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ และเดือนที่ยี่สิบสอง สิ่งที่เกิดขึ้นคือปรากฏการณ์ที่ยิ่งใหญ่นะครับ เพราะเราได้ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงในระดับต้นแล้วนะครับ พอเราได้ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยสิทธิประโยชน์คือเต็มที่แล้วนะครับ แต่เต็มที่แล้วเนี่ยเขาบอกว่าอย่าอุบ บอกมาให้หมดว่ามีรายได้อะไรนอกจากนี้อีก เพราะทำงานขนาดนี้มันต้องไม่ได้แค่นี้แน่นอน จริงครับ ไม่ได้แค่นี้แน่นอน และผมเองก็มีหน้าที่ที่จะต้องจัดเป็นตารางเนี่ยนะครับ มาให้พวกเราดูเข้าใจอย่างง่ายๆนะครับ ตรงแค่ หนึ่งหมื่น บาทนะเป็นค่าใช้จ่ายแบบจิ๊บๆเลย นะครับสำหรับการทำงานพื้นฐานของระบบนะแทบไม่ต้องเหนื่อยอะไรเลยนะครับตรงนั้นเป็นรายได้แบบพื้นฐานไว้ให้เราก่อนแล้วนะครับในการที่เราจะต้องไม่ต้องควักกระเป๋า เพราะนั้นการสร้างโกหนึ่งโกเนี่ยนะฮะมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทผมก็จะไม่อธิบายตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างนะครับแต่ว่าผมมาทำภาพให้เห็นชัดเพราะว่าเดี๋ยวจะมีชั้นลูกชั้นหลานโชว์ด้วยรายได้จริงๆแล้วเนี่ย รายได้มาจากแนวลึกต่างหากครับที่จะเป็นรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนตลอดชีพ ดังนั้นเนี่ยตรงที่ผมชี้เนี่ยนะฮะ การสร้างโกหนึ่งโกเนี่ย โดยประมาณแล้วคือมีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทยืนพื้นไปก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นการที่โกเนี่ยเราสร้างเดือนที่สองนะครับโกเดือนที่หนึ่ง ก็จะออกลูกนะครับเป็นชั้นลูกของโกเดือนที่หนึ่งคราวนี้รายได้ก็คือ กี่เปอร์เซ็นต์ครับ สี่เปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่นห้าพัน ก็คือ หนึ่งพันแปดร้อย พอเดือนที่สามนะฮะ เรามีชั้นลูกเพิ่มมาอีกคนหนึ่งกลายเป็นสามแต่ชั้นหลานก็จะมีเป็นสองนะครับรายได้เรายังอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็เป็น สามพันหกร้อย บวกกัน หนึ่งหมื่น ก็เป็น หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย นะครับรายได้จะยังไม่เยอะในช่วงแรกนะครับคราวนี้พอเริ่มแล้วเราเริ่มได้ตำแหน่งแล้วนะฮะ เปอร์เซ็นต์เราเริ่มเปลี่ยนแล้วจาก สี่เปอร์เซ็นต์ เป็น หกเปอร์เซ็นต์ จากที่หลานเราไม่ได้หลานเราเริ่มได้ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วเห็นไหมครับตรงนี้รายได้ตรงนี้จะเริ่มเป็นกอบเป็นกำขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยเรายังแตะอยู่ที่หลัก สองหมื่น นะฮะตรงนี้ยังทำกันได้แบบง่ายๆนะฮะแล้วก็มาดูว่า พอมาเดือนที่ห้านะครับ ลูกชักเริ่มออกหลานได้เยอะ หลานชักเริ่มออกเหลน เห็นไหมครับตรงนี้ตัวเลขเริ่มขยับมาเยอะขึ้นแล้วเป็น สองหมื่นห้าพัน แล้วถ้าบอกว่าทำงานห้าเดือนโดยไม่ต้องลงทุนแล้วมีรายได้ สองหมื่นห้าพัน ผมว่ามันเป็นงานที่ สุดแสนจะวิเศษเลยนะครับยิ่งเราทำงานอยู่กับบ้านเป็นส่วนใหญ่ด้วยแล้วเนี่ยผมว่าหางานแบบนี้ไม่ได้แล้วบริษัทที่จ่ายเราเนี่ยเดือนนึงก็มียอด หลายร้อยล้าน นะครับอยู่มาเป็นสิบปีแล้วไม่ต้องห่วงเรื่องความมั่นคงนะครับเขาอยู่เป็นร้อย เขาอยู่เป็นร้อยปีแน่เราจะอยู่กี่ปีก็ว่ากันไปนะครับมาดูเดือนที่หกนะครับทั้งลูกทั้งหลานเนี่ย เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะนั้นรายได้เราเนี่ยแค่เดือนที่หกเนี่ยไปที่หลัก สามหมื่น ได้นี่ผมหมายถึงว่าเราทำกันแค่เดือนละหนึ่งโกเท่านั้นเองนะครับเพียงแต่สำคัญที่ว่าการดูแลตรงนี้ถ้าเรามี center นะครับแล้วก็มีเลขาขององค์กรเนี่ยคอยให้การสนับสนุนช่วยเหลือนะครับแล้วก็ตรวจสอบการบ้าน นะครับ การประชุมหรือว่าการเวิร์กช็อปในภาคออนไลน์จะเป็นการส่งการบ้านตรวจการบ้านเพราะฉะนั้นไม่มีใครหรอกครับที่ ไม่ก้าวหน้าทุกคนมีระบบระเบียบแล้วก็การช่วยเหลือตรวจสอบรวมทั้งการสนับสนุนด้วย ไม่ต้องห่วงเลยเราทำงานกันแบบพี่น้องคนไทยทั้งนั้นนะครับช่วยเหลือกันซึ่งกันให้ได้มากที่สุด ผมมาสรุปเรื่องรายได้เป็นตารางนี้ให้ดูดีกว่านะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมทำแค่ เดือนละหนึ่งโกตรงช่องแรกนี่คือการตั้งแผง นะครับส่วนถัดมาเนี่ยก็เป็นเรื่องของการที่ดึงคนในแผง ตรงสร้างโกนี่ก็คือการที่ดึงคนในแผงมาเนี่ยนะฮะเห็นไหมครับ สร้างแผงแล้วก็ดึงคนในแผงดูง่ายๆนะครับการเติบโตก็เหมือนกับที่ผมอธิบายเมื่อกี้นี้ตัวเลขก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับลองดูเดือนที่เจ็ดนะครับก็จะอยู่ที่ประมาณเนี้ยเกิน สามหมื่น ละแล้วก็จะไล่มันเรื่อยๆนะครับ ปีแรกเนี่ยจะอยู่ที่แตะหลัก ห้าหมื่น ได้นะครับไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องเร่งดูว่าเราสามารถจะสร้างหนึ่งโกหรือสองโกนะครับดูความสามารถของตัวเองนะฮะหนึ่งโกก็มั่นคงพอแล้วให้ใช้เวลาส่วนที่เหลือในการลงไปช่วยลูกทีมให้มากที่สุด นะฮะ ลองดูนะครับถ้าตามนี้เนี่ยประมาณเดือนที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เนี่ยตัวเลขจะแตะหลักแสนนี่กรณีทำโกเดียวนะครับ ถ้าทำสองโกเนี่ย ยิ่งเร็วกว่านี้อีก ดูถึงตำแหน่งพาราไดซ์ไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับเพราะว่าทุกอย่างทำงานเป็น pattern หมดเลย คราวนี้เรามาดูในเรื่องต่อไปว่าเขาเขาบอกเข้าใจลึกซึ้งละตรงเนี้ยนะฮะเรื่องของการที่ตั้งแผงแล้วแล้วก็ดึงคนจากในแผงมาสร้าง goal นะฮะตัวนี้เขาเข้าใจแต่เขาสงสัยเรื่อง offer เรื่อง offer มันคืออะไร นี่นะครับเป็นเรื่องที่ผมยังไม่ได้เล่าให้พวกเราฟัง เรื่อง offer เป็นเรื่องที่เข้าใจง่ายๆนะครับใช้หลักง่ายๆคือหลักยิ่งให้ยิ่งได้ ถ้าเกิดว่าเราเอายอดพวกนี้นะครับอย่างสมมุติว่าผมเอายอด เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ย มาเข้าใน account ผม นะมาเข้าในเลขรหัสบัญชีผม ผมได้ผลตอบแทนนิดเดียวนะครับ อย่างมากเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาท แต่เวลาผมเอา เจ็ดพันห้าร้อย เนี่ยนะครับไป offer แล้วเกิด goal ผมได้หมื่นหนึ่งอ่ะ เพื่อนๆจะเอาแบบไหนครับเจ็ดร้อยห้าสิบหรือ หมื่น ไม่ต้องมีคำตอบอื่นเลยครับคำตอบมีคำตอบเดียวคือพวกเราต้องเอาไป offer เขาเราถึงจะได้ตัวเลขขนาดนั้นเวลาเราตั้งแผงนะครับเรา offer มากหน่อย นะครับ เพราะว่าคนในนั้นเนี่ยยังไม่มีใครขึ้นตำแหน่งอะไรเลยนะครับเป็นคนที่ say yes มาเราเต็มที่เวลาตั้งแผงลงทุนเยอะหน่อย offer ถึง หมื่นห้าพัน นะครับ แต่ offer หมื่นห้าพัน นะครับถ้าเอาเข้าตัวเองได้เท่าไหร่ครับ ได้ หนึ่งพันห้าร้อย และถ้าเกิดว่าเกิดเป็น goal ขึ้นมาเราได้เท่าไหร่ครับ หนึ่งพันห้าร้อย กับ หมื่น เทียบกันไม่ติดเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะ offer หรือไม่ offer ครับ เราเต็มใจ offer มากๆเลยนะครับใครขึ้น goal แล้วไม่ต้องห่วง แล้วเรื่อง offer นะครับไม่ต้องห่วงว่าเราจะ offer กันแบบถึงลูกถึงหลานถึงเหลนเรา offer แค่ตอนที่เขายังไม่เป็น goal พอเขาขึ้นตำแหน่ง goal แล้วถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับเราไม่ต้องช่วย นะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าผมขายของ ประมาณสัก เจ็ดพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ แล้วผมได้กำไร หมื่น เพื่อนๆว่าผมมีกำลังใจขายไหมครับ โอเค และปรากฏว่าของนั้นเนี่ย ผมขายแบบไม่เอากำไรเพื่อนๆว่าผมขายยากไหมครับนั่นหลักสูตรเทคนิคพ่อค้าพวกนี้ ผมมีแบ่งปันให้อยู่แล้วเรื่องการหายอดนะครับไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ แล้วการที่เราหายอดมาเพื่อนำมา offer ให้กับคนที่เราชวน นะครับ เพื่อที่เราจะได้ตั้งแผง แล้วคุณว่าผลประโยชน์พวกนี้มันไปตกกับใครล่ะครับ แล้วสินค้าที่เรานำไปสร้างยอดเนี่ย จะเป็นสินค้าแรกๆเลยฮะที่เราเข้าใจ ก็คืออาบน้ำสระผมซักผ้าล้างหน้าแปรงฟัน นะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์อีกเป็นพันรายการนะฮะ ยังไม่ต้องคุยกันตอนนี้ เดี๋ยวจะมีเมนูหนึ่งให้พวกเราได้เรียนรู้ นี่คือการบริหารการซื้อไม่ใช่บริหารการขายนะครับ บริหารการซื้อมาเพื่ออะไรฮะ เพื่อมาสร้างหน่วยนับ เพราะเราบริหารให้เกิดกระแสเงินใช่ไหมครับ หน่วยนับตรงนี้เกิดมาจากเม็ดเงินเล็กๆ รวมเม็ดเงินเล็กๆมาเป็นกระแสเงิน รวมกระแสเงินขึ้นมากลายเป็นกิจการ เห็นไหมครับ แต่เราต้องขายเป็นบ้างนะครับ แล้วก็เราต้องมีหัวใจของผู้ให้บริการด้วย ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะแนะนำนิดนึง ผมอยากให้พวกเราเข้าใจเรื่องของ การเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ ว่าถ้าเราเปลี่ยนวิธีการในการทำงานมาเป็นวิธีการที่เป็นระบบอย่างที่ผมแนะนำอยู่ตอนนี้นะครับ ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน แต่อุปสรรคมันอยู่ที่หัวใจ ใจมันไม่ยอมเปลี่ยนตามความคิด นะครับ เวลาที่เราจะสร้างยอดนะครับ แล้วให้เราออกไปขายของ เรารับไม่ได้ เพราะฉะนั้นแก้จุดนี้ แก้จุดที่ใจปฏิรูปจิตให้ได้นะครับ ให้นึกถึงภาพในอนาคต ว่าเราจะมีกิจการที่มีระดับ แล้วก็มั่นคง ครอบครัวเราจะมีความสุข จากรายได้ไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น แล้วก็เป็นหลักแสน ให้เอาภาพนั้นมาอยู่ในใจนะครับ แล้วปฏิรูปจิตเลยว่า ไม่แคร์อยู่แล้ว แต่ที่เราได้เปรียบก็คือว่าเรากลับกลายเป็นนำผลิตภัณฑ์ที่คุณภาพสูงในราคาประหยัด ไปให้เขาใช้ แถมยังมี offer แล้วยัง offer โอกาสให้เขาได้เห็นธุรกิจออนไลน์นี้ด้วย นะฮะ ที่ผมแทรกเรียกปฏิรูปจิต เพราะว่าผมทำตรงนี้แล้วผมได้ผล ผมก็เลยอยากจะแบ่งปันเพื่อนๆ เวลาทำธุรกิจให้นึกถึงภาพแห่งความสำเร็จของเราให้ได้นะครับ ว่าภาพความสำเร็จของเราคือ อนาคตเรามีรายได้เดือนไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น อย่างตลอดชีพ ถ้าวันนี้เราจะต้องทำอะไรก็ตามนะครับ ให้ถือว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของการทำงานที่ทรงคุณค่าเลยสำหรับการสร้างยอดเพื่อเอายอดตรงนี้ไปส่งให้ลูกทีมนะฮะ เราจะได้ relation ที่ดีมากนะฮะ ตรงนี้เนี่ยผมสรุปจบได้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็อยากจะย้ำเพื่อนๆว่าตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเตรียมไว้นะครับ พร้อมสมบูรณ์หมดแล้ว อยากจะเรียนเชิญเพื่อนๆนะครับ เข้ามาเป็นขุนพลให้มากที่สุด แต่ได้ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมทุกคน ด้วยความรักและหวังดีกับทุกคนนะครับ สวัสดีครับ